สวัสดีครับมาพบกับดวงรายวันของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกหก นะครับซึ่งตรงกับวันศุกร์ ขึ้นสองค่ำเดือนหกปีเถาะนะครับวันนี้สีที่ใช้เสริมโชคลาภนะครับดึงดูดความสำเร็จจะเป็นสีชมพูนะครับสีที่อุปถัมภ์ก็คือสีส้มส่วนสีที่ห้ามใช้นะครับก็จะเป็นสีดำนะครับ อาจารย์จะใช้ไพ่ชุดนี้ครับ The New Rider Collection Tarot นะครับในการเช็คพลังงานไพ่ของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวัน ว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรและควรปรับตัวและแก้ไขอย่างไรให้ดีนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคนที่ชมทาง TikTok ช่วยกดหัวใจแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆนะครับคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจและรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะครับเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้ดีขึ้นนะครับคนที่เพิ่งชมคลิปอาจารย์เป็นครั้งแรกหรือเราเพิ่งเจอกันนะครับกดติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์ในทุกๆแพลตฟอร์มเพื่อที่จะไม่พลาดในทุกๆคอนเทนต์ที่อาจารย์ได้อัพลงไปในทุกๆช่องทางนะครับดูดวงส่วนตัวครับอาจารย์มีค่าเปิดดวงชะตาอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับใครสนใจนะครับคนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ได้เลยส่วนคนที่ชมทาง ทุกๆแพลตฟอร์มนะครับคุณสามารถติดต่อได้ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เลยนะครับยกเว้นคนที่ชมทาง YouTube นะครับคุณสามารถแตะลิงก์ตรงใต้คำอธิบายเข้าไปโอนเงินจองคิวไว้ใน inbox ของเพจไว้ได้เลยนะครับผมโอเคนะครับ สาธุสาธุสาธุนะครับขอให้ครูบาอาจารย์ไพ่ชุดนี้ได้บ่งบอกพลังงานไพ่ของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันเริ่มจากวันอาทิตย์ครับ ได้ไพ่นะฮะราชินีดาบนะฮะกิจการในวันนี้นะไพ่บอกว่าเป็นการต่อสู้เป็นการแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานกิจการต่างๆนะครับหรือการทำงานนั้นจะต้องอ่าใช้สติปัญญาและความอดทนความอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไปนะครับแล้วก็การเงินก็เช่นกันนะครับในวันนี้นะมักจะต้องมีการแก้ไขเรื่องของรายรับรายจ่ายนะครับ นะให้ลงตัวนะครับสุขภาพวันนี้ถือว่าแข็งแรงนะครับไม่มีปัญหาอะไรในเรื่องของการเจ็บป่วยนะครับคนโสดครับวันนี้ยังไม่เปิดใจให้ใครเข้ามาเลยนะครับต้องพิจารณาให้ดีๆในเรื่องของความสัมพันธ์ คนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักยังอึดอัดยังต้องแก้ไขยังต้องเคลียร์สถานการณ์ให้ดีขึ้นนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภจากนะครับเทพผู้หญิงอย่างองค์สุริโยไทยนะครับนะนะพระศรีสุริโยไทยหรือว่าพระแม่อุมาก็ได้นะครับ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่ Knight of Wands นะฮะ อัศวินไม้เท้าเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะฮะไพ่บอกว่านะจะทำอะไรนั้นอย่าได้แต่คิดลงมือทันทีนะครับเพราะเป็นพลังงานแห่งการลงมือทำทำอย่างมีชั้นเชิงทำอย่างมีเป้าหมายนะครับก่อนที่ม้าจะทะยานได้จะต้องพุ่งไปสู่เป้าหมายแน่นอนนะครับนั้นกิจการของคุณนั้นนะครับอย่ามัวแต่ค้นหาข้อมูลอะไรเงี้ยนะฮะไม่ต้องนะครับวันนี้ลุยเลยนะครับทำให้เต็มที่ใช้สิ่งที่คุณเรียนรู้มาให้เต็มที่นะครับนะ active นะฮะการเงินครับนะถ้าไม่ทำก็ไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้บางครั้งบางทีคุณอาจจะต้องมีเกณฑ์เดินทางไปรับเงินรับทองหรือว่าไปหาโชคหาลาภอยู่ต่างที่ต่างถิ่นนะครับสุขภาพครับวันนี้ถือว่านะฮะให้ดูแลในเรื่องของอาการปวดหลังปวดเอวนะครับเนื่องจากการทำงานหนักเนาะคนโสดนะครับวันนี้คุณต้องจริงจังกับความสัมพันธ์นะครับทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นนะครับ คนที่มีคู่ครับวันนี้ความรักนะฮะต้องไว้วางใจคู่ของกันและกันจะทำให้ทุกอย่างนั้นประสบความสำเร็จครับผมวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ขอจากองค์สมเด็จรัชกาลที่ห้านะครับ หรือพระเจ้าตากสินมหาราชจะโชคดีครับ ท่านที่เกิดในวันอังคารครับ ได้ไพ่เดอะเดทนะฮะกิจการในวันนี้นะฮะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงให้ระวังเรื่องของอารมณ์การทะเลาะความขัดแย้ง ความเบื่อหน่ายในการที่แบบว่าเอออยากจะเลิกงานอยากจะเปลี่ยนงานนะครับวันนี้ก็ต้องฝ่าด่านเหล่านี้ให้ได้นะครับยังไงก็ต้องหลีกเลี่ยงการทะเลาะหรือความขัดแย้งกับเจ้านายนะครับเพราะว่าอาจจะมีปัญหาถึงขั้นเปลี่ยนงานได้เลยนะครับการเงินครับวันนี้ยังไม่มีเข้ามานะครับเก็บไว้ให้ดีๆก่อนนะครับค่อยๆปรับค่อยๆจับใช้จ่ายนะครับจะดีมากสุขภาพนะครับวันนี้ให้ดูในเรื่องโรคเก่าๆโรคภัยไข้เจ็บนะครับที่เป็นอยู่นะ อ่าก็จะค่อนข้างจะไม่ค่อยดีนะครับคนโสดนะครับวันนี้ให้ระวังในเรื่องของปัญหาความสัมพันธ์การทะเลาะการแตกแยกนะครับคนที่มีคู่ต้องระวังความคิดนะครับการ เบื่อหน่ายการทะเลาะการมีปากเสียงเพราะฉะนั้นวันนี้นิ่งได้เป็นนิ่งดีกว่านะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอจากพระพิฆเนศหรือว่าองค์ท้าวเวสสุวรรณก็ได้นะครับเพื่อที่จะปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้ออกไป ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันกลางคืนครับ ได้ไพ่นะฮะเจ็ดเหรียญนะฮะกิจการในวันนี้ค่อยๆปรับในเรื่องของ mindset ในการทำงานนะฮะวันนี้ค่อนข้างจะเหนื่อยนะงานมักจะมีแต่เรื่องท้าทายโดยเฉพาะในเรื่องของเงินนั้นนะครับการเงินค่อนข้างจะหายากนะครับที่สำคัญ ให้ระวังเรื่องของรายจ่ายที่เยอะตามตัวนะครับ แล้วก็สุขภาพนะวันนี้ให้ดูแลในเรื่องของการเจ็บป่วยเนื่องจากการร้อนนะครับอากาศร้อนนะฮะอันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะฮะทานน้ำเยอะๆนะคนโสดครับวันนี้ความรักของคุณยังไม่ชัดเจนนะครับนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ คนที่มีคู่ครับวันนี้ถือว่านะความหงุดหงิดความรำคาญใจอาจจะต้องนะ ได้รับการค่อยๆผ่อนคลายทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นนะครับ วันนี้นะฮะขอพรขอโชคลาภให้ขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายพญานาคหรือพระภูมิเจ้าที่นะครับผม ท่านที่เกิดในวันพฤหัสครับ ใต้ไพ่เดอะเดทเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ให้ระวังปัญหาเรื่องของอารมณ์การทะเลาะความขัดแย้งนะครับ ในเรื่องที่ทำงานนะฮะหรือว่าในกิจการงานของคุณวันนี้นิ่งไว้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆใช้ สมาธินะครับในการที่จะ ข้าวก้าวข้ามนะครับความไม่พอใจไปได้นะครับวันนี้ถือว่าดวงไม่ค่อยดีนะครับทำบุญใส่บาตรกันหน่อยนะครับ การเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้ยังไม่สมหวังหรือว่าเคลียร์ปัญหาทางการเงินยังไม่ได้นะครับ สุขภาพให้ระวังโรคเก่าๆนะครับปัญหาเก่าๆหรือว่าอุบัติเหตุที่จะเข้ามานะครับ คนโสดครับวันนี้ความรักนะครับยังไม่ดีสักเท่าไหร่ให้ระวังเรื่องของอารมณ์ครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้มีแต่ความหงุดหงิดหรือว่าอาจจะต้อง ระวังคำพูดที่จะกระทบกระทั่งใจซึ่งกันและกันนะครับ นะวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับจากองค์พระพิฆเนศครับเทพเจ้าแห่งความขจัดอุปสรรคครับผม ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ ได้ไพ่ Queen of Cup นะช่วงนี้ก็เขาบอกว่าความสำเร็จทุกอย่างกำลังจะมาต้องรอคอยนิดนึงนะครับเพราะว่านะสิ่งดีๆนั้นกำลังจะมาเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งใจร้อนวันนี้ต้องใจเย็นๆนะครับไม่ว่าจะเรื่องของงานนะครับผลสำเร็จที่คุณรอกำลังมาแล้วนะครับการเงินนะครับวันนี้ถือว่านะโชคลาภนั้นต้องรอคอยสักหน่อยนะครับให้จัดบ้านทำความสะอาด โต๊ะทำงานออฟฟิศที่ทำงานของคุณเองหรือบ้านของคุณนั้นให้ดีนะจะได้รับโชครับลาภได้นะครับ สุขภาพก็ระวังในเรื่องของอาการปวดคอสายตาไม่ค่อยดีนะครับจะมีปัญหาเรื่องคอบ่าไหล่นะครับออฟฟิศซินโดรม คนโสดนะครับวันนี้ความรักยังไม่สมหวังต้องรอก่อนนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่คนเป็นคนขี้บ่นจุกจิกจู้จี้ต้องปรับตรงนี้นิดนึงนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภจากองค์พระแม่ลักษมีการรอคอยถึงจะประสบความสำเร็จครับผม ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับ ได้ไพ่ The High Priestess นะกิจการในวันนี้ต้องบอกว่ามีการปรับตัวที่ดีขึ้นนะครับบางครั้งคุณอาจจะมีความกดดันในสภาวะมีความเครียดในเรื่องของการงานนะครับอยากจะบอกว่าถ้าเกิดใจคุณนิ่งๆนะครับแล้วก็ ปฏิบัติธรรมสวดมนต์นั่งสมาธิวันนี้จะผ่านอุปสรรคไปได้นะครับในเรื่องของงานหรือปัญหาต่างๆนั้นการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้จะมีเงินเข้ามาบ้างนะครับแต่บางครั้งรายจ่ายคุณก็เยอะนะครับต้องคอยปรับเรื่องของรายรับและก็รายจ่ายให้ลงตัวนะครับสุขภาพระวังเรื่องน้ำเหลืองเสียมีปัญหาเรื่องน้ำเหลืองภูมิแพ้แพ้อาหารนะครับ คนโสดครับวันนี้ความรักให้ระวังคนที่มีเจ้าข้าวเจ้าของเขาจะมาเข้ามาเป็น คนที่มีอิทธิพลในชีวิตของคุณนะครับ คนที่มีคู่นะครับ วันนี้ความรักมักจะไม่ค่อยสบอารมณ์สักเท่าไหร่ให้ระวังอาการกดดันอารมณ์แปรปรวนนะครับ ในเรื่องของความรักนะในเรื่องของครอบครัว เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆคุยกันนะครับ ขอพรขอโชคลาภนะครับ ให้ขอจากพระแม่สุรัสวดีหรือว่าพระแม่กวนอิมครับนะต้องถือศีลปฏิบัติธรรมถึงจะได้โชคลาภนะครับในวันนี้นะ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ